สวัสดีครับ เอฟ ซี ตู้หนังมีลาภ ทุกๆท่านเป็นไงครับงวดวันที่หนึ่งกันยา สัญจรร้อยเอ็ด คนก็ผิดหวังบางคนก็สมหวังนะครับ แต่ถ้าติดตามตู้หนัง เข้ามาสองงวดแล้วตรงๆเลย งวดวันที่หนึ่งก็เข้าอีก อ่ะงวดวันที่ สิบหกสิงหาเข้าบนแต่งวดนี้มาเข้าล่างครับงวดวันที่ หนึ่งกันยาเนี่ยเข้าล่าง นะครับเก้าสี่เข้าล่างตรงๆเลยเป็นเลขเด่นด้วยนะครับ นะครับเข้าล่าง นะครับ สามตัวเม็ดเดียวไม่ใกล้เคียงเลย นะครับถ้าใครติดตาม ตู้หนังไม่ผิดหวังเลยครับ งวดก่อนหน้านี้ก็บน งวดหนึ่งกันยาก็ล่าง งวด ที่จะถึงนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะทั้งบนและล่างตรงๆมาติดตามดูนะครับว่า เราจะได้เลขอะไร นะครับ ติดตามได้นะครับ จะทำที่ตั้งครับ <laughs> ตั้งได้แล้ว แนวทางจัดซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ด นะครับงวด ที่จะออกในวันจันทร์นี้นะครับจันทร์ที่จะถึงนี้ นะครับ เลขเด่น เลขเด่นมีหกตัวนะครับ เด่นมีหกตัวมีสองหนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสี่และก็เจ็ดหนึ่ง นะครับอันนี้ เลขเด่นนะครับเลขเด่น เรามาดูเลขรองครับเลขรองเลขรองลงมาโอ้มีแต่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็สองศูนย์ นะครับ เอาตรงๆส่วนมากมันจะเข้าตรงๆนะครับสองงวดแล้วนะครับเข้าตรงๆนะครับอันนี้ก็ตรงๆกลับก็อาจจะซื้อเบาบางลงไปหน่อยนะครับ มีแถมนะครับมีแถมเป็นตัวกัน <laughs> ตัวกัน ตัวกันเนี่ยเบาๆก็ได้ครับ ส่วนมากมันจะเข้าเด่นกับเข้ารอง นะครับ ตัวกัน มีหนึ่งสี่ สองเจ็ด ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันเยอะก็ หาตัวมาตัดเอานะครับ หาตัวมาตัดเอา นะครับ เลขสามตัวชอบนะครับ ที่ชอบก็คือ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ นี่คือเลขงวดวันที่ สิบหก สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนนะครับ ก็ให้มีโชคมีหมานด้วยกันนะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ คิดว่าวันนี้ก็จะเข้าแล้วครับ อาจจะเข้าบนทั้งบนและล่างด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีหมานนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นี้ในวันจันทร์นี้ครับ สวัสดีครับ